เอาคำว่าตาย ตัวที
ติดไหมพี่
ยังอย่าพึ่งดิมึงไปถามดิใครมาขายของให้พี่เกียร์ขึ้นมาข้างบน หลับตาปิด เสียงดังๆนิ่ง ทำไมมันนิ่งวะ
พี่เกียร์ขายไปเบครับ
พี่ขอแป๊บน้องพี่ขอตีแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งน้องสนับเจ็ดพี่จะรัน
เอาดีพี่
เออยิงนิ่งนิ่งมึงพูดดิติดครับพี่ติดครับพี่ติดครับพี่มึงพูด
ติดครับพี่
พูดเรื่อยๆเลยพูดเรื่อยๆเลย
ติดครับพี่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 
ต้องตีแบบไม่คิดอะไรได้
ติดครับพี่ ติดยังไงก็ติดพี่ติดครับพี่ติดครับพี่ติดครับพี่ เงียบกิ๊บ
เบื่อว่ะ
ผมว่าต้องเปลี่ยนสูตรพี่อันนี้
อ่ะจะขายกี่อัน มีกี่อัน
ครับพี่หกอันครับ
มาไอ้เหี้ยเซ็งว่ะ เหี้ยงอม เดี๋ยวไปกดตังค์พร้อมกันนะ
ได้ครับ
งอมว่ะ
หมดแล้วเหรอพี่
มีเยอะ
ไปเป็นปลุกเสกครับพี่
1347
นี่ครับ
อ่ะ6 อันไป เต็งว่ะ ลองให้เนยกดให้ไอสัตว์มึงไม่เห็นเมื่อวานล่ะคนดูกูถามจริงวะ อ่ะผมถามคนดูเนี่ย ไม่เห็นจริงดิ เฮ้ยเอ็งขายไวเบเม็ดนึงปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเคมา1347ครับ
ครับ
โอเคมันนี่ครับเดี๋ยวไปกดเงินครับที่โรงพยาบาลนะ โอ้โหคนดูกูถามจริงขึ้นมา4ฮะเนยมันกดแบบมันกดครั้งเดียวเลยครั้งเดียวเลยเหลือ2ไอ้เหี้ยแล้ว2ขั้น อุ้ยเฮียเสี่ยวไอ้เฮียขาย200,000ไอ้เฮียเขาขายผมกันลืมล่ำลืมล่ำ ของเอง6 เม็ดเท่าไหร่175,000
ใช่ครับแป๊บนึงครับ1,050,000ครับ1190ครับพี่
นึงพี่กดตังค์กัน ของมีราคาแล้วไงผมก็เนี่ยผมก็ซื้อได้ครับ เลขขออีกที เลขอะไร
1190ครับ1190
1190นะ
ใช่ครับ
โอเคเรียบร้อย
ครับขอบคุณมากครับพี่
เลขอะไรครับ อะไรนะ ผมไม่ได้ยินอะได้ยินไหม มีใครได้ยินปะ ฮัลโหลครับเลขอะไรครับ โอเคสงสัย5678อะ ใช่เลขปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่567
567ไม่8นะ
ใช่ใช่ ไม่แปดไม่แปด567
อ่ะเรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีอีก17 เม็ด กูบอกให้ถ้าสนับ7กูติดแล้วก็ผวาทั้งเมืองไอ้เหี้ย เพราะกูมีแต่กูไม่เข้า
เบียวครับพี่ชายผม
ขำเหี้ยอะไรกูได้ยินนะ อยู่แก๊งอะไรเนี่ย
โยโร่ครับพี่
ขายอะไร17 เม็ด ไม่มีใครยิงอ่ะ1347ไปกดตังค์ได้ไหม เฮ้ยไอ้เฮียมีคนทำลูกค้ากูปะเนี่ยไอสัตว์เฮ้ย ไอเฮียใครทำลูกค้ากูวะ แป๊บนึงใช่ลูกค้ากูปะเนี่ย
เป็นหรือเปล่าฮะ
เอ้า มีใครฆ่ากันวะ
เป็นรู้ฮะข้างบน
ใครขายไวเบ้อะ
ผมฮะ
อ๋อเองใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อไม่ได้มีใครฆ่ากันใช่ไหม ทำไมกูได้ยินเสียงมึงคะ อะไรไว้เถอะ ไหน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 มา กี่เม็ดนะ
อะไรฮะ66ฮะ
661347ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปกดตังค์ที่โรงพยาบาล
พร้อมลั่นพร้อมลั่น
พร้อมลั่นเฮียพร้อมลั่น พี่เซ
ทำไม
ทำไรอ่ะ
มาดูมึงตีสนับไง
โอ้โหไอ้เฮียรู้ด้วยว่ากูตี สู้ๆครับพี่บอกเจ็ดต้องมา เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
สัตว์ เต็มบบไอ้เหี้ยมึงเต็มบบสัตว์
เดี๋ยวเหม่อแป๊บนะพี่
เออมึงอยู่ในรถไปเลย แป๊บนึงนะคุณผู้หญิงแป๊บเดียว คุณผู้หญิงครับ
ฮะ
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
แป๊บนึงนะครับ
โอเคฮะ
กระเป๋าตองหนึ่งแล้วก็เจ็ด
2975ถูกไหม
ใช่ครับ
กระเป๋าอะไรนะ
ตองหนึ่งแล้วก็เจ็ดตัวหนึ่ง
1117ถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ครบถ้วน
ครับ
คุณผู้หญิง6 เม็ดถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
อันนึงนะ คำนวณก่อน1,050,000นะ
ฮะ
ฮะฮะ
357ฮะ
357คุณผู้หญิงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อวายฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อวายฮะ อาบน้
แมนมาก เป็นผู้หญิงที่แมนมาก
ำอ๋อเพิ่งไปตัดกระจูมาฮะ
เนอะ
ขอบคุณฮะ
โอเคครับอันนี้เอาตังไปทำอะไรเพิ่มไหมทำหน้าอกไหมเนี่ย
ใช่ฮะทำนมต่อฮะ
อ๋อ โอเคครับสู้ๆเนาะ เมื่อวานวันกระเทยไทยอ่ะเนาะ เมื่อวานมันวันกระเทยไทยอ่ะเนาะ เชี่ยโคตรเดือดคนดูเห็นไอ้ที่บ้านที่เขากระโดดลงไปใส่อ่ะที่ปีนหัวตำรวจอ่ะไอ้เหี้ย ไม่เย็ดแล้วโดนดึงเสื้อนมโผล่ เหี้ย ไอเราไม่ใจไม่ดูก็ไม่ได้เออ
นี่พี่ตีต่อเลยเหรอ
เออ ของพวกนี้มันต้องซัดต่อ
โอ้โห
เหี้ยซัดต่อ
กูให้ของดีเกียร์ต่อเลย
สวัสดีครับพี่เซร่า
ให้อะไรอ่ะให้อะไรอ่ะ พี่เจตี power stone ให้หน่อยดิ
ต่อเลย
เฮ้ยมีนี่หว่าครู เอาอะไรอ่ะ1347
มีอยู่เม็ดหนึ่งมันคือ อัญมณีกูตบจากธานอสมา
โอ้โห
สัตว์ กูอยากรู้เหมือนกันว่าของอย่างทานอสมันจะดีแค่ไหนวะ
เพชรมาเดี๋ยวตีให้1387อย่างอื่นกูมีเอาเพชรมาอย่างเดียว
หมดไปประมาณ 60M แล้วครับ ใช่ไหมคนดูแล้ว 60M ป่ะ
ไรเสีย
คนดูขอ กำลังใจก่อนตี ขอกองแช่งหรือกองชมก็ได้สักกองจะได้รู้กันไปว่าคนดูที่มาดูเนี่ยอยู่กองไหน ไอสัตว์ รักกันจริง เขาเรียกว่ารักกันจริง รักกันจริง
เตียงพี่
มึงอย่าเล่นกูสิสัตว์
โอ้โห
สามทีรวดไม่คุยกะไม่คุยไม่พูดไม่อะไรสามทีรวดโอเคไหม รู้เรื่อง สามทีไม่คุยเลย โอเคป่ะ เปิดพนันมันก็ไม่ติดป่ะโอกาสไม่ติดมันเยอะ
ถ้ามึงซื้อนี่มึงไม่ต้องมีเลยปืนอะ แต่กูเดี๋ยวกูบอกว่าเอ๊ะเสนอมึงเข้าแก๊งแค่นั้น
ใช่พี่
อะไรทำอะไร
มันขอซื้อสนับ7ต่อ
โอ้โห
<laughs>
เอาดิเอามึงเอาดิ
ไม่มีเงินพี่
เนี่ย2 ล้านมั้งล้านนึง
โอ้โหเยอะ
เอ้ยแล้วคนดูมาจะขยี้อะไรดวงเนยวะ
โคตรแพงอ่ะ
<laughs> เนยดวงดีตลอดชีวิตอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะพูดก็บอกด้วยเดี๋ยวมันเข้าเมือง
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่สนใจหรอก
เป็น
ใช่เหรอเป็นด้วยเหรอ
โดนแบนดิ
ใช่เหรอเราไม่ได้คุยในเมืองอะนะ
เออ เออ
อ้าวแล้วสมมติเดินมาถามแบบพี่กินข้าวยัง
นิดนิดหน่อยๆอ่ะเข้าใจแต่ถ้าคนอยู่เยอะไง
อ๋อ
เนย เอาเพลงอะไรหนูจะเอาเพลงอะไร
เพลง ไอเนี้ยที่เขาลำไยเต้นน่ะ
อะไรอ่ะ
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะคนดูที่ลำไยเต้นที่มันเต้น ตึงตึงอะไรอะที่คนที่ชื่อมิ้นท์เป็นคนคิดอะ
เอิ้นอ้ายเหรอ
ใช่ปะน่าจะใช่
ใช่เหรอ
ใช่ พี่ไปเฮ้ยเอ้ยเอาเพลงทำไทยดิ ให้พี่เต้น
ไอสัตว์ เอ้า เอ้า เอ้ายายแลมเมาเนี่ย
เออก็ยายแลมไง
ฮะ
ยายแลมไง
ยายแลม
ก็เนี่ยแหละไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เอา
ใช่เหรอ
ไป
ไม้นี้มันเอามาจากไหนอะพี่
พูด
ไม้ฟักทอง
เออ
เอาใส่หูฟังแล้วกดนั่งแล้วกด
พูด
มันยังมี
แล้วกด
มันเสียงดังเกิน แล้วดูเพลงใส่ดิ
5 ที
ไม่ได้แต่งหน้าได้คิ้วหายไปแล้วมั้ง
1
ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อน
ไปต่อกดได้5 ครั้ง
ไว้จะพอดี
โอ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ยติดติด
เฮีย
ติด ติด
เฮีย
ติด
เฮีย
ติด
เฮีย
ติดติด
โอ้ ยเฮีย
ติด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 เอาละมึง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 หกติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยหกติดแล้วเว้ย
มันติดเหรอพี่
เฮีย
พี่บอกหกแล้วนี่
ไอ้เฮีย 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 ของแท้ ของแท้
เป็นไงล่ะบอกแล้ว
เฮียมากเฮีย
เฮ้ยติดเลยอันเนี้ยยายแรมอ่ะ
เกียร์ไปต่อเกียร์เกียร์ไปต่อเกียร์
เฮีย
ไปต่อเว้ยน้อง
เนี่ยเขาตีบวกหกเหรอพี่
เฮีย
ใช่ใช่บวกหกติดแล้ว
เฮีย
ขั้นเดียวเว้ยอีกคันเดียวเว้ย
ไงล่ะ
ขอใช้ก่อนไม่ได้หรอ
อืม ตอนตีต้องตีของอะเวลามันตีต้องตีตอนร้อน
เดี๋ยวเพิ่งไงน้องเขากดซับเลย
ขอบคุณครับกดซับของแท้ขอบคุณครับ
มีดาบด้วย
เป็นไงบอกแล้ววันเนี้ย
หยิบกันแตกก็นี่ไงกันแตก
ๆอย่าลืมกันแตกนะอย่าลืมกันแตกนะ
ก็มีอยู่แล้วปะ95
มีเหลือกี่เม็ด
62อีก4 ทีเนย
เนี่ย
ขึ้นบวก7สำคัญที่สุดอันเนี้ย ที่รักไปเพลงต่อ พี่รักหนูมากถ้าติดพี่รักหนูมากๆ เดี๋ยวพี่ซื้อชาแนลให้อีกใบ
อุ้ยติดเลยอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปลำเลยจากห้องไปหน้าบ้านอ่ะ
กันแตกคือไม่กันไม่ให้ระดับ
กดอีกกดอีกได้อีก3 ที โอ้ย
ติดติดติด
กดอีก
พี่เต้นด้วย
เฮ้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 
ไม่ติดอดเลยนะ
อีกทีอีกทีกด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  สุดท้ายแล้ว
ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
อี
สั่งใจพากันก็ไปที่พัทยาพาดพง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันลีน่า
เชี่ยหมันเขี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวรับของเราก่อน
เงียบอยู่ยังเงียบอยู่
อดและคนดู
ต้องไปรับของก่อนแล้วว่ะเจอกันลีน่า
เชี่ยคันเดียวเว้ย
เฮียคนลุกว่ะ
เหลือแค่ชาเขียวแทนอ่ะ เหลือ
สวยละสวยละสวยละหกละ เรานับหกละตอนนี้
ได้ชาเขียวแทนอ่ะดิไม่ได้ชาแนลแล้วคนดู
พี่เซประกาศรับฟ้าให้หน่อย
แดงไม่เอาใช่ไหม
แดงเหลือเยอะ
1,100เหรอฟ้า
1,100ไวเบอีก175
<laughs> พี่น้องบอกชาแนลไม่ได้เอาชาไข่มุกไปก่อน <laughs> เออได้ชาไข่มุกอยู่เพราะว่าตีติดหก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าได้คอนเทนต์แล้วถูกไหมคนดูเชี่ยเนยไม่กดทีเดียวติดไอสัตว์กูกดมาอย่างนานแม่งไม่ติดแต่ตอนแรกมันไอ้นี่ไงมันกดไปเหลือ2ไง
อะไร
เขาเรียกว่ามันแก้ตัวไง ถูกป่ะคอนโด
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นบอกว่ามันกดทีละ
ตื่นเต้น
3-4 ล้านชิบหายไม่ตื่นเต้นมั้ง
ไม่ตื่นเต้นตรงที่เวลามันจะขึ้นมาว่า remove หรือ add อะ
ขาดอะไรอีกวะ
Beautiful Beautiful นี่ชมสนับปะเนี่ย
เออ
พี่เกียร์ลุกดีให้เนยมานั่งแทนไป
กลับแดงก่อนใช่ไหม
โอ้ยกลับก่อน
พี่
ฟ้าหมด ไอสัตว์ติดได้ไงวะเหี้ย เหี้ยดูดิ เหี้ยเย่
มันต่อยกี่ทีตายอะพี่
ว่าไงพี่
เนี่ยเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ
ทีมั้ง เอ้ยประมาณ7 ที6 ที
เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ
หนูงอมอ่ะ
เหี้ยติดหก
พี่เกียร์อวยพรมาเชฟ้าหนูหน่อยดิ
ขอให้ติดน้องเพราะพี่ติดหกละ
พี่เอาไปต่อยใคร
อ่ะพี่จะต่อ7 น้อง
แรงอ่ะ มันโคตรแรงอ่ะ
ไปเว้ย Beautiful ชมคนข้างๆเออ กูรู้แหละ
มีคนมาส่งไว้เลยไปเลย
คนดู ถามคำเดียวว่าไปต่อหรือเปล่าลีน่า ไปต่อหรือเปล่าสำหรับ7นี่ไอ้พวกเฮียมึงไม่เคยแบบว่าพี่หยุดเถอะพอแล้วเหมือนแบบเตือนสติพี่ใจเย็นๆเฮ้ยอย่าโลภพี่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนไม่มีเลยเหรอเหยียดแม่ ไม่มีเลย
<laughs>
ที่ทำมาทั้งหมดก็เพื่อ7ทุก ดูพวกมึงบิ้วกู ไอสัตว์ไม่มีแบบเตือนสติเหรอพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินหมดเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
เงินพี่ไง
เออเงินกูไง
ไม่ใช่เงินน้อง
เดี๋ยวกี้เอ็มเหลือประมาณ 100 กว่า150
บอกให้น้องกดซับสมทบสมทบเฉย
เออ แต่มันต้องมี challenge หน่อยวะ ไอ้เหี้ยกูเสียของขนาดนี้ ไม่ได้อะไรกลับมาเลย นี่กลับมา run แล้วนะครับเนี่ย คนดูเห็นไหม กลับมา run แล้วครับพร้อม run
ชอบว่ะ <laughs> ชอบน้องอวยวะ
เออเพียว
ดูดิ
สนับหกเหมือนเสือไม่มีเขี้ยวโอ้ยสัตว์เหมือนเป็นแค่เสือไว้คู่เหรอ บวกเจ็ดติดใส่ชุด maid challenge พวกมึงด้วยดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาให้กูคนเดียวเลย
เออ เดี๋ยวเนยแต่งตัวแต่งหน้าให้
ซับเซิบไม่มีเลยอ่ะซับครบเท่านี้อย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ เออ
รันกี่วัน
run ทุกวัน ไอ้เหี้ยดูดิพอมาก็เนี่ยไอ้ฮะพอมาก็หมิ่นพอไม่มาก็เนี่ย
เนี่ยก็บอกน้องอ่ะถึง100นะแต่งหน้าวันนี้เลยนะแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย
กระเป๋าเลขอะไรครับ
<coughs>
1347ครับ กี่กล่อง
ต้องรอรับพี่ไทม์ไวเบไวเบหมดเลย ต้องพี่ไทม์ว่ะไอ้
3เม็ด
แร่ฟ้า
520,000อันนี้มัน เหลือ
ผมกระเป๋า1043ครับ
525เลขอะไรนะ
1043
ถ้าพี่เนยทำไมนะใส่ชุดเมด
ขอบคุณครับ
พี่จะบอกนะครับ
พี่ใส่ 1347ครับ ถ้าพี่เนยตีบอก7ติดพี่ใส่ชุด maid stream ได้ แต่เอาซับให้ครบด้วยไหมครบ100
เออเนยอยากลองแต่งหน้าผู้ชายที่แบบ
2 เม็ดถูกไหม
ใช่ครับ2 เม็ดครับ
อย่าพึ่งนะอยากลองแต่งหน้าผู้ชายแบบเป็นผู้หญิงเลยอะ อยากรู้ว่าพี่เฟิร์สจะหน้ายังไง ว่าไหม แต่งแบบเนย
เลข
กระเป๋า55พี่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แบบแต่งแบบพศจีนอ่ะคนดูอยากรู้ว่าแบบถ้าสมมุติแบบกรีดตามี dolly eye แต่งเหมือนผู้หญิงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ ว่าไหม ว่าไหม
พี่จะไปต่อยกันในฟิลิปปินส์
เดี๋ยวผมไปนะพี่เจอกันพี่
โอ้ย
เจอกัน
ทางลีค่อยเข้ามารับของอะ
คนลุกปะตอนติดอ่ะ
เฟียวเฟียวเฟียวแต่เจ็ดคนลุกกว่า
อืม
ถ้าติด7แล้วก็
บนแม่งเลยเฮียถวายหัวหมูสามหัว
บ่นไหม ทำไมหัวหมูอ่ะ เอางี้พี่ขึ้นบอกเจ็ดผมดีใจบ้านพี่เอางี้ผมถามคนดูก่อนถ้าผมขึ้น7คนดูว่าพวกมันเรียกร้องผมให้มาเล่นปะ ร้านอะ แล้วผมก็ต้องเข้าเมืองถูกไหม หรือไม่ตีดีวะ รอเลย เรียกดีรอเลย
ขอโทษครับขอโทษนะครับ
เอางี้ เรื่องอื่นไม่สนใจสนใจแค่ว่า ลุย เจ็ดก็เจ็ด ไม่เจ็ดไม่หยุด แต่ตังค์ไม่เอาหมด